สวัสดีครับน้องๆหลานๆที่ติดตามสารคดีการต่อสู้ชีวิตของครูไพบูลย์ เป๋หลังค่อม มาจนถึงนักวาดการ์ตูนตอนที่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นการต่อสู้ชีวิตหลังจาก หลังลาจากพังงาพาตัวเองกลับมาสู่โรงเรียน แต่คราวนี้มาไกลถึงอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร ตอนนี้ผมจึงให้ชื่อตอนว่า ครูเกษตรรับกรรม ตอนที่แล้วผมมีเรื่องโต้เถียงกับชายคนหนึ่งที่มาเมาอาละวาดที่หน้ากระท่อมร้านค้าคราวนี้มาฟังต่อครับ ผมตอบโต้ชายคนนั้นไปว่า เรื่องนี้ต้องว่ากันไปตามกฎหมายผมจะไปเรียกตำรวจมาผมขู่ แต่จริงๆแล้วผมไม่กล้าออกไปจากกระท่อมโดยทิ้งภรรยากับลูกสามคนไว้ตามลำพัง จนนายนั่นมีเพื่อนมาลากพาตัวออกไป พอดีว่าตอนนั้น พ่อเริ่มกับแม่ขำพ่อตาและแม่ยายของผม ยังอาศัยอยู่ในที่ดินบ้านที่อยู่ริมทุ่ง อยู่คนละตำอ่าอยู่คนละตำบล ห่างจากที่ว่าการอำเภอไปทางทิศใต้ ระยะทางประมาณสองกิโลเมตรอันเป็นที่อยู่ดั้งเดิมของท่าน ก่อนที่พ่อจะมาจับจองที่ดินผืนใหม่ตรงนี้ไว้ เพื่อให้พวกลูกๆได้แยกมาตั้งบ้านเรือนอยู่และทำมาหาเลี้ยงชีพแบบของใครของมัน ผมพอจะรู้ประวัติอยู่ว่า ที่ดินตรงนี้เคยถูกท่านขุนคนหนึ่ง จับจองไว้ตอนที่ยังเป็นป่า ส่วนพ่อเริ่มพ่อตาของผมท่านเป็นผู้รู้กฎหมาย และมีตำแหน่งเป็นสารวัตรกำนัน ท่านจึงไม่ฟังเสียงท่านขุน และท่านได้เข้ามาจับจองโดยปลูกกระท่อมอยู่ในที่ดิน พอปลูกพืชพ่อพร้อมปลูกพืชผลคือมะพร้าว และพืชอื่นๆลงไป ทำให้ท่านยื่นเรื่องต่อทางสำนักงานที่ดินอำเภอและมีสิทธิ์ได้เข้าครอบครองที่ดินโดยมีเอกสารการทำประโยชน์ในที่ดิน ที่เรียกกันว่าใบสคหนึ่ง ต่อมาท่านจึงแบ่งที่ดินที่อยู่ติดถนนตรงนี้ ออกเป็นส่วนๆเพื่อมอบให้กับลูกๆหกคน เข้ามาอยู่และครอบครองเป็นที่เป็นเจ้าของจากด้านหน้าที่ดินติดถนนถึงด้านหลังลึกลึกเข้าไปสี่เส้น ได้ที่ดินคนละประมาณสามไร่ทุกคน ส่วนผมหนึ่งปีแรกผ่านไปทุเรียนเงาะมังคุดของผมต่างแตกกิ่งก้านงดงาม ทำให้เนื้อที่สามไร่ดูคับแคบ พ่อ พ่อเริ่มมาดูแล้วพูดกับพี่สาวและพี่เขยว่า ถ้าไม่มีใครใช้ที่หลังบ้านปลูกอะไรท่านจะมอบที่ทั้งที่เหลือทั้งหมดให้ผมปลูกเงาะทุเรียนใครจะว่าอย่างไร คำพูดของพ่อเริ่มทำให้โกวัดสามีของพี่บุญรับรีบถางหญ้าคาหลังบ้านแล้วเอามะพร้าวกับมะม่วงเล็ดล่อหรือต้นยาร่วงไปปลูก ซึ่งแค่หย่อนเมล็ดไว้ไม่กี่วันมันก็งอก ซึ่งมะม่วงเล็ดล่อหรือยาร่วงเนื้อผลไม่ค่อยอร่อยใช้แกงเลียงแกงเผ็ดได้ส่วนเนื้อในเมล็ดอร่อยกว่าถั่ว มีบริษัทนำไปอบใส่ถุงขายในห้างและมีราคาค่อนข้างแพง ส่วนยอดใบอ่อนใช้เป็นผักแหนมรับประทานกับขนมจีนน้ำยา หรือแกงเผ็ดอร่อยและมีคุณค่าทางยาสมุนไพรเป็นพืชที่สามารถปลูกทิ้งๆไว้ได้ไม่ต้องดูแลและขึ้นได้ในทุกสภาพดินยิ่งเป็นดินทรายยิ่งชอบ ส่วนด้านตะวันออกพี่เขยอีกคนไม่สนใจเรื่องการทำสวนพอเสร็จจากนาก็ไปรับจ้างถางถากในสวนของชาวบ้าน พอได้เงินมาเล็กๆน้อยๆก็ซื้อเหล้ามานั่งดื่มดื่มแล้วก็เมา ทะเลาะกับพี่สาวพ่อเริ่มจึงยกที่ดินที่อยู่หลังบ้านของพี่สาวให้พี่ไรอีกที่หนึ่ง ขณะที่ลากสายรังวัดเนื้อที่โกวัดหรือพี่สวัสดิ์สามีของพี่บุญรับ ปลูกมะม่วงเล็ดล่อล้ำเข้ามาในเขตของผมกับพี่ไรสองต้น พี่สวัสดิ์พูดว่า ขุดออกได้เลย แต่ผมตอบว่าไม่เป็นไรครับ เอาไว้แบบนั้นแหละ ไม่ได้เสียหายอะไรเราพี่น้องกัน กระทั่งฤดูฝนฝนตกลงมาหนักติดติดกันหลายวันในสวนมีน้ำแช่ขังผมต้องระบายน้ำออกให้เร็วที่สุดท่ามกลางสายฝนผมขุดเป็นคูระหว่างแถวต้นทุเรียนพอให้น้ำไหลลงร่องไม่ขังแช่ก่อนไปว่าจ้างคนมาช่วยขุดเป็นร่องคูกว้างเจ็ดสิบเซนติเมตรลึกห้าสิบเซนติเมตร แต่การขุดต้องดึงสายเชือกตึงเป็นแนวเส้นตรง ร่องที่ต่อแดนกับที่ดินของพี่บุญรับกับพี่สวัสดิ์ต้นมะม่วงเล็ดล่อถูกขุดออกเพราะมันล้ำมาอยู่กลางคูไม่มีทางเลี่ยง หลังการขุดคูยกร่องผ่านพ้นไปห้าหกเดือน ต้นเงาะมังคุดทุเรียนลองกองมะม่วงรวมเจ็ดสิบเอ็ดต้นถูกคนลักลอบควันทิ้งขาดเสมอดิน ผมรู้สึกเสียใจมากเพราะไม่เคยพบเจอเรื่องแบบนี้มาก่อน แต่ผมไม่ยอมแพ้ผมไปถอนเงินจากธนาคารมา สองพัน บาท ก่อนจ้างรถกระบะของคนรู้จักเดินทางไปที่สวนเพาะพันไม้ กิโลสิบแปดทางไปจังหวัดระนองซื้อต้นทุเรียนมังคุดเงาะมะม่วงลองกองขนุนมาครบตามจำนวนที่ถูกทำลาย จากนั้นผมก็ไปขุดเอาต้นเก่าออกฝังต้นใหม่ลงไปแทน และผมกล่าวว่าครั้งนี้ต่อให้มีใครมาตัดฟันอีกผมก็จะปลูกมันลงไปใหม่อีกเรื่อยๆไป ครั้งที่สองปลูกมาได้อีกสามปีรวมเป็นหกปี นับแต่เริ่มปลูกครั้งแรกยังไม่มีใครมาทำลายต้นไม้ของผม แม้ว่าบ้านพี่สาวที่อยู่ด้านทิศตะวันออก พอถึงหน้าแล้งจะชอบเผาหญ้าคาทำให้ไฟไหม้ลามเข้าไปในสวนของผมแต่ผมใช้น้ำที่ต่อสายสูบน้ำจากบ่อที่ผมเตรียมไว้ดับไฟได้ทัน จากนั้นก็มีควายของชาวบ้านถูกปล่อยเข้าไปเบียดถูต้นทุเรียนเงาะลองกองของผมเป็นครั้งคราว จนครบปีที่ห้าหรือปีที่แปดที่ผมมาบุกเบิกที่ตรงนี้ทำสวน มะม่วงมันทวายเขียวเสวยอกร่องหนองแสงหนังกลางวันมีผลดกทุกต้นเก็บได้เช้าละเป็นเข่งขณะที่เงาะเริ่มออกดอกมังคุดลำต้นโตเกือบเท่าด้ามมีดพระ ลองกองสูงท่วมหัวทุเรียนต้นเท่าแขน ผมขวัญเห็นทุเรียนพันหมอนทองยี่สิบต้นออกผลห้อยย้อยอยู่ตามกิ่ง วันใดหากเห็นดอกผลของมันแม้จะไม่ได้กินผล ผมจะมีความสุขเหมือนได้ไปเดินอยู่ในแดนสวรรค์ ด้านตะวันตกตรงชายคาครัวอาจมีใครซื้อทุเรียนมากินแล้วโยนเมล็ดของมันลงไป มันงอกขึ้นสูงพ้นชายคาขนาดของลำต้นเท่าขา อยู่ต่อเขตแดนกับพี่บุญรัก ผมคิดในใจ ทุเรียนที่งอกขึ้นเองจะมีความต้านทานต่อโรคพืช เพราะเดิมทีทุเรียนบ้านหรือทุเรียนธรรมดาธรรมชาติชอบขึ้นอยู่ตามเนินดินที่เป็นป่าเขา ส่วนลำต้นสูงใหญ่เท่าต้นยางนาและมีอายุนับเป็นร้อยปีผมจึงอยากจะเห็นทุเรียนต้นนี้โตขึ้นอยู่ข้างครัวบ้านของผมตลอดไปและผมพูดกับทั้งพี่บุญรับและพี่สวัสดิ์ว่า ทุเรียนต้นนี้อยู่ในที่ของผมใครอย่าทำลายมันนะครับ ถ้าใครทำลายแล้วโกรธกันตายเลย ทว่าไม่ถึงปีทุเรียนต้นนี้ ค่อยๆมีใบสุกเหลืองแล้วยืนต้นตาย และผมไม่สามารถจะเอาผิดใครได้นอกจาก ปลูกบ้านถาวรอยู่เพราะ จะอยู่กระท่อมไปตลอดคงไม่ได้เมื่อลูกๆสามคนโตขึ้นทุกวันทุกวัน ก่อนปลูกต้องปรับถมพื้นที่ให้สูง อย่างน้อยหนึ่งเมตรเพราะบ้านเพราะบางทีพอฝนลงมาหนักน้ำจะท่วมขัง ทางเดียวที่ผมต้องตัดสินใจคือที่ดินสามไร่ที่นครศรีธรรมราช แม่แบ่งให้ผมและผมไม่ต้องการที่จะกลับไปอยู่ที่นั่นอีกเพราะดินเป็นทรายปลูกทุเรียนไม่ขึ้นและคิดว่าผมจะมาขอตายอยู่ที่บ้านห้วยหลุดปะทิวนี่แหละ ผมจึงขายที่ดินที่นครศรีธรรมราชได้เงินมาได้เงินมาก้อนใหญ่พอที่จะถมดินลงในจุดที่จะสร้างบ้านสูงกว่าหนึ่งเมตรกว้างสิบสองเมตรยาวยี่สิบเมตร จากนั้นก็ทยอยสร้างไปทีละส่วนโดยสร้างเฉพาะส่วนที่เป็นตัวบ้านก่อน ค่อยเติมครัว โดยอาบน้ำที่บ่อไปก่อน การขับถ่ายผมทำส้วมหลุมไว้กลางสวน พอมีอุจจาระในหลุมเต็มผมใช้จอบลากพาไปใส่โคนต้นทุเรียนซึ่งทุเรียนชอบมากโตวันโตคืน หลังวางสัดส่วนบริเวณของบ้านครัวห้องน้ำเสร็จที่ที่เหลือรอบๆบ้านตรงไหนพอจะปลูกอะไรแทรกลงไปได้อีกผมปลูกลงไปทันทีเช่นสตอพันธุ์เกษตรสามปีออกฝักหนึ่งต้นมะม่วงพันธุ์ฟ้าลั่นและอกร่องสองต้น มะม่วงกิ่งตอนปลูกปีแรกก็ได้กินผลเพราะมีผลติดกิ่งมาตั้งแต่อยู่ในถุง วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศจะมีลมพายุโซนร้อนชื่อ เก พัดเข้าถล่มแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช ให้ประชาชนในแถบอำเภอปากพนังระมัดระวังภัยที่จะเกิดขึ้น ผมฟังแล้วโล่งใจเพราะมันอยู่ห่างจากบ้านผมลิบลับ แต่กลับห่วงบ้านแม่ที่นครศรีธรรมราช คืนวันที่สามพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสองฝนตกพรำๆตลอดวันและกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศพายุไต้ฝุ่นเกได้เบี่ยงเบนจากแหลมตะลุมพุกมุ่งหน้ามาทางจุดเชื่อมต่อระหว่างประจวบคีรีขันธ์กับชุมพร เช้าวันที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ขณะที่พี่ไรกับโสภิตอ้อนลูกสาวคนโต ลงไปที่กระท่อมเพื่อเตรียมทำขนมขายตั้งหม้อข้าวไม่ทันสุกมีลมพัดกระโชกมาพร้อมกับไฟฟ้าดับพรึบ ฝนตกปรอยๆลมพัดมาจากด้านตะวันตกเฉียงเหนือผมรีบปิดหน้าต่างลงกลอนแต่ปิดไม่ทัน ลมแรงขึ้นจนจับจนจับบานหน้าต่างไม่อยู่ต้นมะพร้าวใหญ่หลังบ้านพี่บุญรับลมกวาดลงเฉียดหลังคาบ้านผมยอดมะพร้าวมาอัดแน่นอยู่ที่ประตูหลังทำให้ประตูหลังบ้านเปิดไม่ได้ ส่วนด้านหน้าบ้านต้นมะม่วง ต้นมะมุดตระกูลมะม่วง ลำต้นโตสองคนโอบจากฟากบ้านพี่บุญรับ ลมกวาดลงบนต้นชมพู่เพชรของผมแหลกละเอียด ส่วนต้นมะม่วงที่หน้ากระท่อมของผมค่อยๆเอ็น ลงงัดเอาพื้นปูนส่วนหน้ากระท่อมปีกไม้ยกขึ้นทั้งกระบี่ ลูกอ้อนโสภิตซึ่งปีนั้นกำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนเพาะช่างกรุงเทพมหานครใกล้จบ กลับมาบ้านและแม่พี่ไรวิ่งขึ้นมาบนบ้านหลังใหม่ มารวมตัวกันอยู่ใต้หลังคาดาดฟ้าซึ่งยื่นออกมาจากหลังคาบ้านไม่กล้าเข้ามาในบ้านเพราะกลัวบ้านพังทับ ส่วนในบ้านกระเบื้องหลังคาบ้านของพี่บุญรับพุ่งมาชนหน้าต่างกระจกบ้านของผมด้านตะวันตก ทำให้กระจก หน้าต่างสี่ช่องแตกหมด กระเบื้องหลังคาหลุดจากโครงหลังคาดังกราวๆคล้าวเสียงพายุเหมือนรถไฟสักสิบขบวนแล่นเข้าสู่สถานีพร้อมๆกัน หลังพายุสงบต้นไม้ในสวนเหลือแต่ต้นมะม่วงเขียวเสวยน้ำดอกไม้และหนองแซง ที่ล้มตะแคงเหลือรากติดดินอยู่อีกด้าน ขณะที่ต้นทุเรียนมังคุดเงาะถูกน้ำพัดป่าไปหมด ผมไม่มีทุนทรัพย์ที่จะไปซื้อต้นพันธุ์ใหม่มาปลูกอีกได้เนื่องจากต้องซ่อมแซมบ้านเงินชดเชยค่าบ้านเสียหายที่รัฐบาลจ่ายชดเชยให้หลังละ สองหมื่นห้าพัน บาท ผมไม่มีสิทธิ์รับ สาเหตุเพราะบ้านยังไม่มีเลขที่และไม่มีเส้นกับผู้ใหญ่บ้าน ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านแยกบ้านและครัวออกเป็นสองเป็นบ้านสองหลังรับเงินชดเชยห้าหมื่นบาท และผมยังต้องการเงินเดือนไว้ส่งลูกชายหญิงที่กำลังเรียนในวิทยาลัยศิลปะนครศรีธรรมราช และวิทยาลัยเพาะช่างกรุงเทพ สิ่งที่ผมทำได้ต่อจากนั้นคือนำพันไม้ที่ทางราชการแจกให้มาปลูกข้างๆบ้าน มีมะม่วงสามปีมะม่วงฟ้าลั่น มะม่วงอกร่องและสตอพันสามปีอกขวัก ลงในที่ที่ต่อแดนกับที่ดินของพี่สาวอีกครั้ง จากนั้นผมก็ไม่หยิบจับอะไรอีก ส่วนพี่ไรใช้ความขยันตามศักยภาพของเธอ อยากจะทำอะไรในพื้นแผ่นดินแล้ว อยากจะทำอะไรในแผ่นดินของพ่อแม่ก็ให้เธอทำไปและพี่ไรเลือกทำในสิ่งที่ผมคาดไม่ถึง น้องจะทำนาเธอประกาศ นาจะไม่มีคนทำกันแล้วน้องเสียดายที่นาที่ถูกปล่อยให้รกร้าง ผมแอบถอนใจ ที่นาของพ่อตาแม่ยาย ของพี่ๆน้องๆของเธอตั้งของเธอทิ้งร้างไว้ตั้งหลายสิบไร่ เพราะสมัยใหม่ไม่มีใครอยากทำนา คนรุ่นหลังต่างอยากทำงานเบาๆนั่งโต๊ะมีเงินเดือน หรือไปทำงานเป็นคนงานในโรงงานอุตสาหกรรม ที่มีเงินเดือน พี่น้องทุกคนต่างยกที่นาส่วนหนึ่งให้เธอ ผมหันกลับเข้าหานักเรียนโดยใช้ฝีมือวาดภาพการ์ตูนผลิตสื่อประเภทหนังสือส่งเสริมการอ่านบางเล่มส่งไปให้สำนักพิมพ์พิจารณาทำให้ได้รับการตีพิมพ์ออกมาเป็นหนังสือ ที่โรงเรียนต่างๆซื้อไปเข้าห้องสมุด โดยที่ไม่รู้ว่าผมเป็นคนเขียน ไม่เพียงแค่นั้นผมใช้ความรู้ในด้านการเขียนนิยายภาพการ์ตูนมาเป็นเขียนเรื่องสั้นนิยายเยาวชน และนิยายผู้ใหญ่ ส่งไปให้นิตยสารต่างๆพิจารณาหลาย หลายเรื่องได้ลงตีพิมพ์ในนิตยสาร จากนั้นผมรวบรวมส่งสำนักพิมพ์ สำนักพิมพ์ก็ตีพิมพ์รวมเล่มออกมา บางเล่มผมวาดภาพเอง บางเล่มสำนักพิมพ์มีช่างประจำวาด ตีพิมพ์ออกมาวางจำหน่ายทำให้ผลงานของผมถูกตีพิมพ์ออกมามากกว่ายี่สิบเล่ม ความที่ผมเชื่อมั่นว่าการอ่านหนังสือทำให้คนรู้จัก การใช้ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการ ทำให้ผมพยายามปลุกปั่นสอนให้เด็กๆเป็นทั้งนักวาดรูปการ์ตูน และฝึกเป็นนักเขียน ไปร่วมกับผม ซึ่งผมพบว่ามันเป็นวิธีที่สอนให้เด็กเขียนหนังสือได้เขียนคล่องเขียนเป็นและรักการอ่านอย่างแท้จริง ทว่าทั้งผู้บริหารโรงเรียนคือครูใหญ่ขึ้นไป ถึงประธานกลุ่มโรงเรียนครูในโรงเรียนกลับไม่เห็นด้วยกับการที่ผมสอนให้เด็กเป็นนักเขียน แถมถูกมองว่าเป็นการสอนให้เด็กเขียนหนังสืออ่านเล่น ที่ไร้สาระเพราะในชีวิตของครูส่วนใหญ่ ผู้บริหารทุกระดับมักมองว่า เรื่องสั้นและนวนิยายเป็นหนังสืออ่านเล่นที่ใครอ่านก็ถูกมองว่าเป็นพวกไร้สาระ ทำให้ผมถูกครูใหญ่เรียกไปต่อว่า คุณกำลังยัดเยียดสิ่งที่คุณชอบให้กับเด็กๆและไม่ได้รับการส่งเสริมให้สอนในแบบที่ผมสอน แต่ผมก็ยังสอนโชคดีที่ว่าช่วงหนึ่ง ครูใหญ่ย้ายไปรับตำแหน่งอาจารย์ใหญ่อีกโรงที่อีกโรงเรียนหนึ่ง ซึ่งมีนักเรียนมากกว่าและเปิดสอนชั้นป หนึ่ง ถึงป หก ทำให้โรงเรียนบ้านดอนทรายว่างครูใหญ่ไปสองปีและผมถูกอำเภอแต่งตั้งให้รักษาการแทนครูใหญ่ช่วงสองปีที่กล่าว มีหนังสือเชิญชวนมาจากศูนย์พัฒนาหนังสือกรมวิชาการกระทรวงศึกษาธิการ เชิญชวนนักเรียนเขียนหนังสืออ่านสำหรับเด็กโดยเด็กเป็นผู้เขียน ส่งเข้าประกวด ผู้ชนะจะได้รับรางวัลที่หนึ่งเงินสด สามพัน บาทรางวัลที่สองเงินสด สองพัน บาทและรางวัลที่สามเงินสด หนึ่งพัน บาท การส่งผลงานเข้าประกวดนักเรียนสามารถทำงานเป็นรายบุคคลและรวมกันเป็นกลุ่ม สองถึงเจ็ด คนก็ได้ ผลปรากฏว่านักเรียนในชั้นป สี่ โรงเรียนบ้านดอนทรายของผมเด็กหญิงจุฑาทิพย์ลำเลิศ ได้รับรางวัลที่หนึ่ง เด็กหญิงพิมลวรรณจินดาพรหม ได้รับรางวัลที่สามและเด็กในชั้นที่ร่วมเขียนกันเจ็ดคนได้รับรางวัลชมเชย โชคดีที่ว่าช่วงหนึ่งที่ผมไปเรียนปริญญาตรี ผมเคยรู้จักนักศึกษาที่เรียนปริญญาโทชื่ออาจารย์วิเชียรประยูรชาติ ต่อมาอาจารย์วิเชียรได้โอนเข้าไปเป็นนักวิชาการในสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูหรือสำนักงานกค อาจารย์วิเชียรอ่านผลงานของผมที่สำนักพิมพ์ตีพิมพ์เผยแพร่ก็รู้สึกชื่นชม วันหนึ่งอาจารย์วิเชียรถูกเชิญมาเป็นวิทยากรบรรยายให้ครูในจังหวัดชุมพรฟัง เพื่อให้ครูที่รักความก้าวหน้าทำผลงานขอตำแหน่งอาจารย์สามระดับแปดเก้า พอเจอหน้าผมอาจารย์วิเชียรบอกผมทันทีว่า ผลงานของคุณใช้ขอตำแหน่งอาจารย์สามได้ทำไมไม่ส่งล่ะ จากนั้นอาจารย์วิเชียรก็แนะนำสิ่งปลีกย่อยต่างๆให้ผมไปทำและให้รีบส่งสำนักงานกค ผมจึงนำผลงานหนังสือเด็กและเยาวชนที่ผมเขียน ส่งผลงานหนังสือเด็กที่เด็กเขียนส่งประกวดแล้วได้รับรางวัล ได้รับการตีพิมพ์ถ่ายเอกสารเย็บเป็นเล่มส่งถึงสำนักงานกค แต่ในขั้นตอนเสนอผ่านอำเภอก่อนถึงสำนักงานกค ผมถูกศึกษานิเทศอำเภอ ชื่อนางสาวพวงเพ็ญวงเล็บชื่อสมมุตินะครับ เพิ่งจบปริญญาโทมาใหม่หมาดมีอัตราเติบกล้าท้วงติงว่า งานของผมเป็นงานส่วนตัวเขียนเพื่อขายไม่ได้เขียนเพื่อใช้สอนนักเรียน ในสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอปะทิวต่างทราบกันดีว่า นางสาวพวงเพ็ญเป็นคนมีอัตราสูง ถือว่าตนเรียนจบปริญญาโทซึ่งทั้งอำเภอและจังหวัดในขณะนั้น มีผู้จบปริญญาโทเพียงไม่กี่คนและเธอยังทำตนเป็นผู้มีความรู้ทางศิลปะ คอยตั้งแง่กดข่มผมพร้อมกันนั้นก็ต้องการให้ครู ทำผลงานเสนอกคแต่ต้องทำในรูปแบบที่เธอออกไปนิเทศ คือต้องทำแบบงานวิจัย แต่ผมไม่ถนัดงานวิจัยประกอบกับเชื่อในตำในคำแนะนำของอาจารย์วิเชียรประยูรชาติที่เป็นนักวิทยาการในสำนักงานกคมากกว่า จึงเป็นเสมือนว่าผมไม่ยอมรับเธอทำให้นางสาวพวงเพ็ญพยายามสกัดกั้นทั้งผลงานและความคิดสร้างสรรค์ของผมเช่น วันหนึ่งเป็นวันหยุด ผมไปทำธุระในตลาดชุมพร ขณะอยู่ในร้านหนังสือผมพบนายกิตติวุฒิพันธรหัวหน้าศึกษานิเทศจังหวัด ชุมพรนายกิตติวุฒิถามผมว่า คุณไพบูลย์มีงานเรื่องสั้นหรือนวนิยายที่ตีพิมพ์รวมเล่มกี่เรื่องล่ะ ผมขอยืมได้ไหม ผมกำลังจะไปร่วมจัดนิทรรศการผลงานครูที่หาดใหญ่ผมอยากอวดครูจังหวัดอื่นๆว่า จังหวัดชุมพรของผมมีครูนักเขียนคุณช่วยฝากมากับสน.พวงเพ็ญศึกษานิเทศอำเภอนะเพราะเธอก็ต้องไปในงานนี้ ผมก็จัดการนำไปฝากแต่ทว่า หลังวันงานจัดนิทรรศการผ่านไปหนึ่งเดือน ผมทราบว่าผลงานของผมไปไม่ถึงมือนายกิตติวุฒิปันธรหัวหน้าศึกษานิเทศ แม้แต่เล่มเดียว ผมถูกต่อว่ามาจากอาจารย์กิตติวุฒิปันธรว่า รับปากแล้วทำไมไม่ทำตามที่รับปาก แบบนี้เท่ากับว่าตัดหนทางก้าวหน้าของตนเอง ผมตกใจรีบไปที่สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอ ไปถามนางสาวพวงเพ็ญว่าเกิดอะไรขึ้นเธอพูดว่า ดิฉันไม่เอาไปหรอกเพราะมันเป็นงานส่วนตัวของคุณไม่ใช่ผลงานทางวิชาการที่คุณทำเพื่อเด็ก โอ๊ะมีแบบนี้ด้วยหรือผมตกใจ และผมไม่ได้นึกเสียใจอะไร แต่ยอมรับว่าผมติดลบกับความมีอัตตาของนางสาวพวงเพ็ญ และก็ยังมีเรื่อง ที่ทำให้ผมกับนางสาวพวงเพ็ญต้องเป็นไม้เบื่อไม้เมากันต่อไป ตอนนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบโปรดกดไลค์กดแชร์ และติดตามได้ใน Facebook ไพบูลย์ พันธ์เมืองนะครับชื่อเป็นภาษาไทยขอบคุณครับ